กราบสวัสดีคุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับผมประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2565 กันอีกเช่นเคยนะครับโดยวันนี้เราก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยคืนนี้ผมก็คัดมาให้คุณผู้ดูฟัง 4 คู่นะครับคู่แรกเป็นคริสตัลพาเลซพบกับลิเวอร์พูลนะครับคู่ต่อมาเป็นเลสเตอร์ซิตี้พบกับไบรตันนะครับคู่ที่ 3 เป็นอาร์เซนอลพบกับเบิร์นลี่และคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เป็นทางเชลซีพบกับสเปอร์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่แรกของค่ำคืนนี้ เป็นทางคริสตัลพาเลซนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางหงแดงลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เริ่มต้นที่ คืนวันอาทิตย์นะครับ3ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนะครับทีมจากอันดับที่ 12 นะมี 24 แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจาก top 4นะครับลิเวอร์พูลนะครับทีมจากอันดับ 2 นะมี 45 แต้มนะครับแต้มห่างกันราวๆ 20 แต้มนะครับผมโดย 10 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเป็นทางลิเวอร์พูลนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับชนะไปได้ 10 ครั้งล่าสุดก็เป็นลิเวอร์พูลทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับเมื่อกลางเดือนกันยายนปีที่แล้วนะลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะไป ในบ้านไปได้อย่างสวยสดงดงามด้วยสกอร์3-0นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู10 นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับ10 นัดล่าสุดของคริสตัลพาเลซนั้น ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับชนะเพียงแค่3นัดเท่านั้นเอง5 ครั้งแพ้นะครับเสมอ 2 ครั้งนะครับผมนัดล่าสุดบุกไปเยือนกับไบรตันนะครับผมเมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับก็เสมอกับไบรตันไปด้วยสกอร์1-1ก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับในส่วนของเกมรับในบ้านของพาเลสนะครับ5 ครั้งล่าสุดที่พาเลสเล่นในบ้านนั้นชนะไปได้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นเองนะเจอกับเอเวอร์ตันแล้วก็นอริชนะครับนอกจากนั้นก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับในส่วนของเกมรับในบ้านของคริสตัลพาเลสช่วงหลังๆฤดูกาลมานี้นะครับผมมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูล10 นัดล่าสุดดูดีมากๆนะครับ ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับนัดล่าสุด บุกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับในศึกคาราบาวคัพนะครับก็ตอกย้ำชัยชนะไปด้วยสกอร์2-0ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอกับ ทางเชลซีนะครับผม ในส่วนของเกมเยือนอื่นๆของลิเวอร์พูลนั้นนะครับผม 4 ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนนั้นแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนอกนั้นก็ ยังไม่แพ้ใครเลยก็ถือว่าดูดีมากๆนะแล้วก็นัดล่าสุดนี้ก็ตอกย้ำความมั่นใจด้วยการชนะอาร์เซนอลที่ผมบอกไปนะครับก็ถือว่า มีความหวังมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับในส่วนของเกมเยือนของลิเวอร์พูลนะครับภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านนะครับคริสตัลพาเลซที่ฟอร์มไม่ค่อยดีนักนะครับในลีก 5 นัดล่าสุดเนี่ยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับจากนัดที่เจอกับนอริชซิตี้เท่านั้นเองครับโดยนัดนี้จะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจากอันดับ 2 ของตารางอย่างลิเวอร์พูลนะครับที่ตอนนี้ชนะมา 2 นัดติดพร้อมกับ2 คลีนชีตจากทุกรายการครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปประกาศชัยชนะเหนืออาร์เซนอลนะครับหลังจากที่นัดก่อนหน้านี้นะครับที่เจอกันไม่สามารถจบสกอร์ได้นะครับแม้ว่าทางตัวผู้เล่นจะเหนือกว่านะครับซึ่งนัดนี้นะครับพวกเราไม่ต้องไปสืบสาวราวเรื่องกันให้มากนะครับยังไงซะผู้ชนะนัดนี้ก็คงเป็นทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับทั้งจากสถิติการพบกันนะครับ10 ครั้งล่าสุดนับตั้งแต่ปี 2017 นะก็เป็นทางลิเวอร์พูลนะครับที่เก็บชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซมาได้ทั้งหมดนะครับอีกทั้งใน 4 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับลิเวอร์พูลก็เก็บชัยชนะมาอย่างหมดจด พร้อมกับ 4 คลีนชีตจากทั้ง 4 นัดนะครับจบเกมนี้ เป็นชัยชนะของทางลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนครับคู่ของคริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลเนี่ยดูเหมือนทางพาเลซจะแพ้ทางลิเวอร์พูลนะจบเกมนี้ยังไงก็เป็นชัยชนะของทางหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ถัดมานะครับเป็นทางเลสเตอร์ซิตี้นะนี่จะเปิดวอลเกอร์สเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของไบรตันนะครับคู่นี้ก็เตะเวลาเดียวกันกับคู่ของคริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลนะ3 ทุ่มคืนวันอาทิตย์ตามเวลาบ้านเรานะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งครับเป็นเจ้าบ้านเลสเตอร์นะทีมจากอันดับที่ 11นะครับมี 25 แต้มจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจากอันดับ 9 อย่างไบรตันที่มี 29 แต้มแต้มห่างกันเพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้นเองนะครับผมโดย 10 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็เป็นทาง เลสเตอร์นะที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าไบรตันแบบ หมดห่วงเลยนะชนะไป 6 ครั้งนะครับไบรตันชนะไปแค่ครั้งเดียวนะครับเสมอกัน 3 ครั้งนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเล่นในบ้านของเลสเตอร์นะเมื่อปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับเป็นไบรตันนะครับบุกมายันเสมอไปได้ด้วยสกอร์2-2นะครับผมในเวลานะครับผม มาดู 10 นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับ10 นัดล่าสุดของทางเลสเตอร์ซิตี้นั้นถือว่ากลางๆนะครับสำหรับเลสเตอร์ช่วงหลังมานี้นะชนะ 4 แพ้ 4 เสมอ 2 นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับโดยสเปอร์ไล่บี้ เก็บชัยชนะมาได้ในช่วงท้ายเกมนะครับด้วยสกอร์2-3 แพ้ไปนะครับด้วยสกอร์2-3นะครับในส่วนของเกมรับในบ้านอื่นๆของเลสเตอร์นั้นทำมาดีนะครับหลัง ก่อนที่จะมาแพ้กับสเปอร์นะ4 ครั้งล่าสุดก่อนที่จะมาเจอกับสเปอร์นะชนะมาทั้งหมด 4 ครั้งพร้อมกับ2 คลีนชีตนะครับเรียกได้ว่าเกมในบ้านของเลสเตอร์นั้นดูดีมากๆนะครับผมมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับไบรตันกับ 10 นัดล่าสุดหนักไปทางเสมอหน่อยนะเสมอไป 7 ครั้งนะครับโอ้โหมีเสมอเยอะไปไหนครับชนะเพียงแค่2 ครั้งเท่านั้นเองแพ้ไปแค่ 1 ครั้งนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจาก โคตรทีมของลิเวอร์พูลของพรีเมียร์ลีกกันนะครับเชลซีนะครับก็ยันเสมอกับเชลซีไปได้นะครับดูดีมากๆนะล่าสุดนี้นะเสมอกับเชลซีด้วยสกอร์1-1นะครับในส่วนของเกมเยือนอื่นๆของไบรตันนั้น5ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนนะครับเก็บชัยชนะ ก็ยังไม่แพ้ใครเลยเรียกว่ายังไม่แพ้ใครละกัน5ครั้งล่าสุดแล้วก็ชนะไปครั้งหนึ่งในนัดที่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับก็ถือว่าดูดีใช้ได้นะครับในส่วนของเกมเยือนของไบรตันนะครับผมภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับในนี้เชื่อว่าเลสเตอร์นะที่เพิ่งถูกหยุดสถิตินะครับชนะ2นัดติดจากลูกรายการนะจากการแพ้ให้กับสเปอร์ในช่วงท้ายเกมนะครับด้วยสกอร์2-3อย่างที่ผมบอกไปนะครับเรียกได้ว่าน่าผิดหวังเลยทีเดียวในนัดล่าสุดของทางเลสเตอร์นะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางไบรตันที่ตอนนี้ฟอร์มในลีกมาดีมากนะครับยังไม่แพ้กันเลยมา4นัดติดแล้วก็ใน2นัดนี้ก็เจอกับ ที่บอกว่าที่ยังไม่แพ้ใครมา4นัดติดนะครับใน4นัดเนี่ยมี2นัดที่เจอกับเชลซีนะครับถึง2ครั้งแล้วก็สามารถต้านทานฟอร์มอันแรงของเชลซีนะด้วยการยันเสมอไปได้ทั้ง2ครั้งโอ้โหดุเดือดมากๆครับฟอร์มของไบรตันช่วงหลังครับเรียกได้ว่าดูดีมากๆในฟอร์มของไบรตันช่วงหลังนี้ที่ผมบอกไปนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับ แม้ว่า โดยรวมทั้งคู่เจอกันนะครับจะเป็นทางเลสเตอร์นะที่ดูจะเหนือกว่านะครับแต่ถ้าว่าช่วงหลังมานี้ครับนัดล่าสุดกับไบรตันก็ดูไม่ขี้เหร่นะครับ ทั้งคู่เจอกันเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับอย่างสูสีใน3นัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันสูสีมากๆสำหรับคู่ของไบรตันกับเลสเตอร์นะครับอีกทั้ง ในนัดนี้นะครับทางเจ้าบ้านเลสเตอร์นะ ขาดผู้เล่นตัวหลักไปโคตรเยอะครับจากอาการบาดเจ็บนะครับบวกกับฟอร์มของไบรตันที่ฤดูกาลนี้ในเกมเยือนทำได้ดีมากนะครับจากการไปเยือนทั้งหมด10ครั้งเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับคู่นี้นะครับคาดว่าน่าจะเอากันไม่ลงนะครับน่าจะจบที่เสมอแล้วก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับสำหรับคู่ของเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ไบรตันครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ถัดมานะครับไปทางอาร์เซนอลนะครับจะเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับรับการไปเยือนของทีมจาก drop zone นะครับเบิร์นลี่นะครับคู่นี้ก็เตะกัน คืนวันอาทิตย์3ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะเป็นทางอาร์เซนอลนะครับทีมจากอันดับที่7นะมี35แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการไปเยือนของเบิร์นลี่ครับทีมจากอันดับบ๊วยเลยนะครับตอนนี้มีแต้มเพียงแค่11แต้มเท่านั้นเองนะครับแต้มห่างกัน24แต้มแล้วก็ เป็นน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับเบิร์นลี่ในฤดูกาลนี้นะโดย10ครั้งล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันก็ไม่แปลกที่จะไปทางอาร์เซนอลนะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าชนะไป7ครั้งนะครับเบิร์นลี่ก็ยังมีชัยชนะอยู่บ้างชนะไปได้1ครั้งนะครับเสมอกัน2ครั้งและล่าสุดที่เจอกันก็เป็นกลางเดือนกันยายนปีที่แล้วก็เป็นอาร์เซนอลบุกมาเก็บแต้มไปด้วยสกอร์1-0นะครับเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับ10นัดล่าสุดของอาร์เซนอลนั้น ก็ถือว่ากลางๆนะสำหรับอาร์เซนอลชนะ5แพ้4เสมอ1นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับในศึกคาราบาวครับก็โดยที่ลิเวอร์พูลตอกย้ำแค้นไปนะครับแพ้ลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์0-2นะครับในส่วนของเกมรับอื่นๆในบ้านของอาร์เซนอลนั้น5ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านหลังจากชนะมา3นัดรวดนะครับก็เริ่มแพ้ให้กับ ทางแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลใน2นัดล่าสุดนะครับเรียกได้ว่าฟอร์ม drop ลงในช่วงหลังนะสำหรับอาร์เซนอลก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงในสำหรับเกมในบ้านนะครับนัดนี้ต้องไปเจอกับเบอร์ลี่นะทางเบอร์ลี่เนี่ย10นัดล่าสุดเนี่ยดูไม่ได้เลยนะครับชนะไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับแพ้ 5 เสมอ 4 นัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับในศึก FA คัพก็แพ้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในบ้านไปด้วยสกอร์1-2กับชวดเล่น FA สำหรับปีนี้ในเบอร์ลี่นะครับผม ในส่วนของ เกมเยือนอื่นๆของเบอร์ลี่นะครับ5ครั้งล่าสุดที่เบอร์ลี่ออกไปเยือนนั้นยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับทำได้ดีที่สุดก็เพียงแค่เสมอกับวูฟและก็เชลซียันเสมอเชลซีไปครั้งเท่านั้นเองครับทำได้ดีสุดแค่นี้ยังเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับในส่วนของเกมเยือนของเบอร์ลี่นะครับภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับนั่นนี่เจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับที่ตอนนี้เริ่มต้นปีมาอย่างแย่เลยนะครับถ้าบ้านเรานี่เรียกว่า ปีนี้อาร์เซนอลเข้าสู่ปีชงได้อย่างเต็มปากนะครับจากฟอร์มที่ตอนนี้ครับเริ่มต้นปีด้วยใบแดงนะครับที่มากกว่าจำนวนประตูที่ทำได้นะครับส่งผลให้ตอนนี้พวกเขานะครับตั้งแต่เริ่มปีใหม่ยังไม่ชนะใครเลยมา4นัดติดโดยทำประตูได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นเองนะครับโดยในนี้จะเปิดบ้าน เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของทีมจากอันดับสุดท้ายของตารางอย่างเบอร์ลี่นะครับที่ตอนนี้นับตั้งแต่สิ้นเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาก็ยังไม่ชนะใครเลยในทุกรายการนะครับจนตอนนี้ก็ปาเข้าไป8นัดติดแล้วนะครับอันนี้นะครับแม้ว่าฟอร์มของอาร์เซนอลนะจะยังไม่ค่อยรูปเข้ารอยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจากฟอร์มของทางทีมเยือนเบอร์ลี่นั้นย่ำแย่มากกว่านะครับผมนะโดยเกมเยือนของเบอร์ลี่นั้น11นัดล่าสุดนะครับยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยสักครั้งนะก็ไม่น่าเป็นห่วงนะสำหรับเกมในบ้านของอาร์เซนอลในนัดนี้นะครับอีกทั้งนะจากสถิติที่ทั้ง2ทีมเจอกันนะครับ10 ครั้งล่าสุดอาร์เซนอลก็ทำได้ดีกว่ามากๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับนัดนี้นะก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับอาร์เซนอลที่จะได้โชว์ฝีมือแล้วก็พิสูจน์ว่าพวกเขาเนี่ยยังมีดีนะครับแล้วก็เป็นทีมอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกนะครับจบเกมคาดว่าน่าจะเป็นทางอาร์เซนอลนะครับที่เก็บชัยชนะเหนือเบอร์ลี่ไปครับสำหรับคู่ของอาร์เซนอลกับเบอร์ลี่คู่นี้น่าจะเป็นชัยชนะของอาร์เซนอลนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางเชลซีนะครับจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์สเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของไก่เดือทองฮอตแนมฮอสเปอร์นะครับคู่นี้แต่กันดึกหน่อยนะครับ 5 ทุ่มครึ่งครับคือวันอาทิตย์ตามเวลาบ้านเรานะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดนึงนะครับเป็นเจ้าบ้านเชลซีนะทีมจากอันดับ3ของตารางครับมี44แต้มจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจากอันดับ6อย่างสเปอร์นะครับที่มีตอนนี้มี36แต้มนะครับแต้มห่างกัน8แต้มนะครับผมโดย10ครั้งล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นเชลซีที่ทำได้ดีมากๆนะครับยังไม่แพ้สเปอร์เลยสักนัดใน10ครั้งล่าสุดนะครับชนะ7เสมอ3นะครับนัดล่าสุดเป็นทางเชลซีบุกไปเยือนสเปอร์นะครับเมื่อวันที่13ที่ผ่านมานี่เองในศึกคาราบาวคัพนะครับเป็นเชลซีบุกชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู10ครั้งล่าสุดที่ทั้งของทางเจ้าบ้านนะครับ10ล่าสุดของเชลซีนั้นดูดีมากๆนะครับเรียกว่าคืนฟอร์มเลยก็ได้สำหรับเชลซีนะชนะ5เสมอ4แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับนัดล่าสุด แผ่วลงนิดนึงนะครับผมแพ้ให้กับทาง ขออภัยนะครับเสมอกับไบรตันนะครับด้วยสกอร์1-1นะครับในส่วนของเกมรับในบ้านของเชลซี4ครั้งล่าสุดนั้นก็ถือเรียกได้ว่าดูดีเลยนะครับก็ยังไม่แพ้ใครเลยใน4ครั้งล่าสุดพร้อมๆกับ1 clean sheet แล้วก็2ชัยชนะนะครับเรียกว่าดูดีใช้ได้นะครับในส่วนของเกมรับในบ้านของเชลซีนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับสเปอร์10นัดล่าสุดก็ดูดีเหมือนกันนะครับชนะ6เสมอ2แพ้2นะก็ไม่ได้แย่นะครับผมนัดล่าสุดนะครับบุกไปเยือนเลสเตอร์นะ ก็ชนะเลสเตอร์ไปด้วยสกอร์3-2อย่างที่ผมบอกไปนะครับไล่บี้เอาในช่วงท้ายเกมจนชนะได้นะครับพลิกนรกเลยนัดนี้นะครับผมในส่วนของเกมเยือนอื่นๆของสเปอร์นั้น4ครั้งล่าสุดที่สเปอร์ออกไปเยือนนะครับเก็บชัยชนะไปได้2ครั้งในนัดที่เจอกับเลสเตอร์ล่าสุดแล้วก็ก่อนนั้นเป็นนัดที่เจอกับวัตฟอร์ดนะครับที่เหลือก็แพ้ครั้งหนึ่งเสมอครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่ในส่วนของเกมเยือนของสเปอร์นะครับผมภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับในนี้เจ้าบ้านเชลซีนะครับที่หลังจากผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศของคาราบาวคัพนะครับโดยการเอาชนะสเปอร์ก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยนะครับจะเรียกว่า ที่ปล่อยจอยนะครับหลังจากเข้า รอบชิงชนะเลิศของคาราบาวคัพแล้วนะครับซึ่งในนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์อีกครั้งนะครับหลังจากเอาชนะไปได้2นัดรวดในศึกคาราบาวคัพนะครับซึ่งทางทีมเยือนนะครับหลังจากแพ้ให้เชลซีนะก็สามารถคืนฟอร์มได้ในนัดล่าสุดนะครับโดยการบุกไปเก็บ3แต้มจากเลสเตอร์ด้วยสกอร์3-2ในช่วงท้ายเกมที่ผมบอกไปนะครับนัดนี้แม้ว่าทางสเปอร์นะครับจะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกนะครับโดยการไม่แพ้ใครเลย9นัดติดนะครับแต่ทว่าจาก 12 นัดที่เจอกับเชลซี12นัดล่าสุดที่เจอกับเชลซีเนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะเชลซีได้เลยสักนัดนะครับกลับกันเป็นทางเชลซีนะที่โชว์ฟอร์มเหนือกว่านะครับใน6นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเชลซีสามารถนะครับเก็บ clean sheet ได้ถึง 5 ครั้ง พร้อมกับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัดด้วยกันนะครับใน 6 นัดล่าสุดนะจบเกมนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นทางเชลซีนะที่สามารถเก็บชัยชนะในสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปได้นะครับจากเกมในบ้านของเชลซีในฤดูกาลที่ว่าดูดีมากๆนะเป็นรองแค่เซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะครับบวกกับความมั่นใจในนัดที่เจอกับสเปอร์นะครับพวกเขาก็น่าจะทำได้ดีเช่นกันนะครับจบเกม น่าจะเป็นชัยชนะของทางเชลซีนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะเหนือสเปอร์นัดนี้น่าจะเป็นนัดที่ 3 ของพวกเขานะครับผมและนี่นะครับคือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขนะครับจะลงทุนลงอะไรไปก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะครับสำหรับคืนนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ